สวัสดีครับวันนี้นะครับอู AueGoFoward มาทำอะไรเพิ่มเติมอีกแล้วกับรถนะครับ ก็นี่ครับใส่โช้คนอกจากตัวแกนเมื่อวานที่ใส่เขาเรียกว่าแกนผ่อนแรงนะครับ มาเจอโช้คนะครับ เปิดแบบมีลิฟต์ครับ มันเหมือนออกมาเป็นแบบ soft เอ่อ soft close นะครับ เวลาปิดนะครับ มันก็จะ soft open ด้วยอันนี้นะครับ ไม่ใช่ soft close นะเป็น soft open อ่ะเดี๋ยวนี้ครับนี่คือติดตั้งไว้แล้วนะครับของยูเบนนะครับ สั่งใน Shopee อ่า ปึ๊บอ่าทำงานเสริมกันอันนี้เบามากดูสิครับ ปกติมือเดียวยกไม่ได้นะครับ แบบนี้ อ่าปิดเข้าไปครับ เปิดออกมานะครับปึ๊บ อ่า อันนี้เราไม่ไม่ตั้งใจเปิด ถ้าเปิดจริงๆปึ๊บ โอ้โห โคตรหล่อเลยครับ มัน โอ้โห เหมือนแบบ ออกมาแบบเหมือนของแพงอะครับ เหมือนรถแบบระดับเป็นหลายล้านนะครับ เหมือนพวกกระบะเมืองนอกนะครับ ดูอีกทีนะครับปึ๊บ อ่า ไม่ต้องกลัวนะครับ เด็กโดนนี่ไม่เจ็บเลยนะครับ เด็กโดนไม่เจ็บเลยนี่ผมสาธิตเลยก็ได้ครับเนี่ย ปึ๊บ ดูสิ เจ็บไหม โอ้ย ไม่รู้สึกเลยครับผมเนี่ยมันดันหัวเบาๆครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ ดูนะปิดปึ๊บ โอ้โหแทบไม่มีใช้แรงเลยครับเนี่ยไม่ไม่เมื่อย สุดยอด